เดี๋ยวเราไปที่ท่านนายอำเภอกงหรานะครับจังหวัดพัทลุงนะครับท่านสมควรปล้องอ่อนนะครับท่านนายอำเภอครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณทิมมี่ครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
กงหรานี่
ผมสมควรปล้องอ่อนครับผมนายอำเภอกงหราครับ
ที่รีสอร์ทนี่อยู่ที่กงหราเปล่าครับท่านครับ
ครับผมอยู่ที่อำเภอกงหราครับผมครับ
กงหรานะทีมงานขึ้นคลิปตรงนี้ไว้นะครับเป็นไงครับท่านครับน้ำมันมายังไงครับเมื่อคืนวานเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
คือเกิดฝนตกหนักในบนภูเขานะบนเทือกเขาบรรทัด ก็เคยเกิดน้ำป่าไหลหลากครับผมครับ
ครับ ครับ มากลางคืนเลย
มากลางคืนมาประมาณ ตี 1:30ครับผมครับ
มันมีสัญญาณมาก่อนไหมท่านครับเรารู้ไหมว่าฝนมันจะตกหนักน้ำป่าจะหลากลงมานะครับอย่างนี้เราได้แจ้งชาวบ้านก่อนไหมครับ
ได้แจ้งชาวบ้านครับก็รู้ล่วงหน้าเราแจ้งเตือนไว้ก่อนแล้วครับก็จะเราดูจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาครับก็ได้ประกาศไว้ แต่น้ำป่านี่เราเกินความคาดคิดว่าจะมีน้ำป่าไหลหลากครับแต่ว่า บ้านเรือนราษฎรนี่ <coughs> บางส่วนก็เราได้ขนย้ายเครื่องใช้ต่างๆไว้ที่สูงเรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจาก ไอ้รีสอร์ทที่ตั้งอยู่ริมน้ำริมคลองเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับผมครับ
ครับ อันนี้อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ท่านรีสอร์ทเนี่ย
อืมค่ะ
รีสอร์ทอยู่หมู่ที่2ครับหมู่ที่2ตำบลคลองทรายขาวครับ
คลองทรายขาวนะครับอยู่ริมคลองเลยทั้งนั้นครับ
อืม
ครับผมริมคลองรีสอร์ทเสียหายอยู่ประมาณ4ที่ครับอีกที่หนึ่งอยู่บนเชิงเขาครับผมครับเกิดดินสไลด์ลงมาครับ
มันเป็นทางน้ำหลากปกติไหมท่านครับหรือยังไง
ปกตินี่น้ำไม่เคยหลากครับน้ำก็ปกติน้ำไหลตามปกติแต่ปีนี้เกิดน้ำป่าไหลหลากซึ่งผมดูจากพื้นประวัติแล้วนะครับเคยเกิดน้ำป่าไหลหลากเมื่อปี 2524 ครับเกิดน้ำป่าไหลหลาก ก็เหมือนกันเลยครับ
40 ปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปี 24 นะครับทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุหลากลงมาขนาดอย่างนี้นะครับท่านครับมันฝนตกหนักขนาดไหนในพื้นที่ครับ
ฝนตกหนักนี่ ฝนตกประมาณตั้งแต่บ่าย 3:30ครับผมจนกระทั่ง ตี 1:30ก็ฝนยังตกอยู่ครับก็เกิดน้ำป่าไหลหลากซึ่งผมก็เป็นที่สงสัยนะครับคือ มันครบรอบ 40 ปีพอดีแล้วก็วันที่เกิดเหตุก็เมื่อ 40 ปีที่แล้วนะปี 24 ก็เกิดวันพฤหัสพอดีเหมือนกันครับผมซึ่งเป็นเรื่องบังเอิญมากเลยครับ
อืม ค่ะ
ตรงกันเลยเป็นช่วงเวลาเดียวกันเมื่อ 14 10 ปีที่แล้วทีนี้มี
อืม
ครับผม
ใครเป็นอะไรไหมมีชาวบ้านมีบ้านเรือนมีใครเสียชีวิตอะไรยังไงบ้างไหมครับหลังจากที่น้ำผ่านไปแล้ว
ครับโชคดีที่เราได้แจ้งเตือนพี่น้องชาวบ้านไว้ได้ทันครับพี่น้องเราแจ้งเตือนตั้งแต่พี่น้องตั้งแต่ต้นน้ำก็คือบริเวณแนวเทือกเขาบรรทัดจนมาถึงปลายน้ำก็คือแถวตำบลชะลัด พี่น้องประชาชนเราไม่ได้รับความบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวครับแต่ว่ามี
ครับ
สัตว์เลี้ยงซึ่งสูญหาย บางส่วนนะครับเนื่องจากว่าน้ำมาปริมาณมากแล้วก็มาอย่างรวดเร็วครับผมครับ
อืมค่ะ
ก็มีรถยนต์รถใดก็เสียหายก็เยอะเหมือนกันครับ
หนีไม่ทันเพราะกลางคืนนะครับท่านครับไม่คาด
ใช่ค่ะชาวบ้านก็
ครับครับ
คิดว่ามันจะ
ต้องเอาตัวรอดอืม
แรงเร็วขนาดนี้แล้วมากลางคืนด้วย
ค่ะ
ครับแต่โชคดีคืนนั้นคือผมแล้วก็ทีมงาน ทั้งท้องถิ่นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับเราเตรียมการตั้งแต่ ตีหนึ่งครับเราเตรียมการพอเรารู้ล่วงหน้าเนื่องจากเรามีคนอยู่ต้นน้ำครับที่แนวเทือกเขาบรรทัดเขาโทรมาแจ้ง
ครับ
อืม
ผมว่า ขณะนี้น่าจะเกิดน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากได้ยินเสียงจากบนภูเขา ก็เราก็เลยวิ่งเสียงตามสายแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องชาวบ้านแล้วก็รถยนต์ต่างๆก็พาไว้บนถนนครับแต่มีบางส่วนที่ รถได้รับความเสียหายเนื่องจากเขาไม่ได้อยู่แนวลำคลองครับแต่เนื่องจากน้ำป่าพอไหลหลากลงมาเนี่ยมันไม่ได้ไหลหลากลงมาตามลำคลองในคลองมันเปลี่ยนทิศทางนิดนึงครับ
ครับ
ก็เลยได้รับความเสียหายครับ
อืมซึ่งก็เป็นที่เขาเรียกว่าถ้าจุดเสี่ยงที่จะฝนตกและน้ำท่วมนะครับไหลหลากลงมาก็แน่นอนก็จากภูเขาคือเทือกเขาบรรทัดแล้วก็ไหลหลากลงมาข้างตอนล่าง
ค่ะ อืม
นะครับประชาชนตอนที่เราแจ้งเตือนประชาชนเนี่ยประชาชนร่วมมือดีไหมครับขนย้ายเข้าของพื้นขึ้นสู่ที่สูงไหมครับร่วมมือกันดีไหมฮะ
ครับผมครับ ครับร่วมมือดีมากเลยครับเพราะเราต้องใช้ทั้งรถประชาสัมพันธ์แล้วก็เสียงตามสายในหมู่บ้านครับเราเตรียมการกลางคืนพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งก็ตกใจนิดหนึ่งบางคนก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ครับ แต่ก็
อืม
บางคนกำลังนอนหลับอยู่ข้างบนชั้นสองพอตื่นขึ้นมาพอรู้สึกขึ้นมาพอเราไปแจ้งเตือนเขาก็คิดบางคนคิดว่าน่าจะไม่เป็นไร
ครับ
เพราะไม่ได้อยู่ในแนวเขตที่น้ำป่าจะไหลหลากเนื่องจากมันจะไหลหลากไปตามลำคลองใช่ไหมครับแต่ว่าเนื่องจากน้ำป่าเที่ยวนี้
ครับ ครับ
มันเปลี่ยนทิศทางพอผมเช็คดูแล้วปรากฏว่าทิศทางที่น้ำป่าไหลหลากปีนี้ก็เป็นทิศทางที่เป็นลำคลองเก่าเมื่อปี 2524 พอเกิดน้ำป่าไหลหลากปี
ครับ
2524 ลำคลองก็เลยเปลี่ยนทิศทางพอมาปีนี้ปี 2564 ก็น้ำป่าไหลหลากก็ตามแนวลำคลองเดิมครับผมครับ
อืม
เขาเปลี่ยนทิศทางจากของเก่าไปของใหม่แล้วก็กลับมาเป็นของเก่าอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้น้ำปกติแล้วยังครับท่านครับฝนยังตกไหม
ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วครับเมื่อวานฝนครึ้มวันนี้ฝนท้องฟ้าแจ่มใสก็ฝนหยุดตกแล้วครับแต่ว่า สถานการณ์น้ำตอนนี้บริเวณแนวเทือกเขาบรรทัดนะครับที่เป็นแหล่งต้นน้ำซึ่งน้ำได้หลากน้ำจะไม่ท่วมขังเนื่องจากเป็นที่ราบสูงได้รับผลกระทบเฉพาะน้ำป่าไหลหลากแต่ส่วนที่ปลายน้ำแถวตำบลชะลัดตำบล
ครับ
สมหวังเนี่ยตอนนี้น้ำก็ เข้ายังท่วมบ้านเรือนราษฎรอยู่แต่ว่าเริ่มลดระดับนะครับผมว่าถ้าฝนไม่ตกมาสัก วันนี้ก็พรุ่งนี้อีกวันก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติแต่ก็ทางรายการก็อยู่ภาวะการ สำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ได้นำ อาหารกล่องไปแจกพี่น้องประชาชนเนื่องจากพี่น้องประชาชนไม่สามารถประกอบอาหารได้ครับผมครับ
อืมปลายน้ำมันไปออกทะเลป่ะครับท่านครับ
ค่ะ
ครับผมปลายน้ำนี่ไปลงน้ำเลยลงที่ทะเลสาบสงขลาครับเนื่องจากว่าน้ำผ่านจากเทือกเขาบรรทัดแต่มันจะลาดชันไปทางทิศตะวันออกนะครับก็จะผ่านตำบลชะลัด ผ่านไปทางตำบลโคกม่วงซึ่งอยู่อำเภอเขาชีสนแล้วก็ไป ลงทะเลสาบครับผมครับ
อืมทิศทางนะครับคือตอนนี้ก็ระดับน้ำดีขึ้นแล้วนะครับก็
ค่ะ
ถ้าไม่มีฝนลงมาซ้ำมาเติมนะครับวันสองวันก็คงจะปกติเรียบร้อยก็คงต้องเข้าไปฟื้นฟูต่อไปครับท่านครับ
อืม ค่ะ
ครับผมครับครับครับผมครับ
ครับขอบพระคุณท่านสมควรปล้องอ่อนนะครับขอบพระคุณครับท่านนายอำเภอครับ